วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับ ก็ Garena Free Fire ทุกวันเลยนะอะไรอะไรก็ Garena Free Fire ตลอดเลยนะ ก็ถามจริงว่าเล่นเกมอื่นไม่เป็นหรือยังไง อ่ะก็วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะฮะก็มันก็ได้มีกิจกรรมใหม่ เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างไปดูกันเลยนะฮะซึ่งอย่างแรกนะครับผมมันก็จะเป็นคาตานะกะโหลกประกายทองตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นคาตานะตัวนี้นะ โกริม อะไรไม่รู้นะอ่านไม่ออกนะครับผมก็จะเป็นคาตานะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็ให้เราเติมเพชรครบ 499 เพชรนะครับ แล้วก็จะสามารถกดรับได้เลยนะฮะมาเดี๋ยวก็กดรับไปเลยนะครับ อ่ะได้มาแล้ว ดูกิจกรรมอย่างต่อไปกันเลยนะฮะที่มันเข้ามานะ ผมมันก็จะเป็นกิจกรรมเคียวตัวนี้นั่นเองนะฮะซึ่งมันก็จะเป็น ของบูย่า 2021 นั่นเองนะฮะมันก็จะเข้ามาในทางด้านของตู้ สุ่ม 8 ทีนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีของรางวัลใหญ่ด้วยกันทั้งหมด 2 อย่างนะฮะซึ่งจะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นรางวัลรองนะครับ ก็จะเป็น skin รถสปอร์ตนะอ่ะก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนรางวัลใหญ่สุดเลยนะครับผมก็จะเป็น skin เคียวตัวนี้นะครับนี่ เฟรมบอลหรือเปล่า ก็ ถือว่าเป็นเคียวที่แบบค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะอันนี้นะก็ ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมนะ อ่ะซึ่งเขาก็ให้เราเลือกของ2อย่างที่เราไม่ต้องการออกนะครับมาแต่ผมขอเลือกไอ ชิ้นส่วนอันนี้ออกก็แล้วกันนะครับ มาขอเลือกชิ้นส่วนออก นะครับผมมาก็เดี๋ยวมาหมุนกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ 1,802 เพชรนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าผมจะต้องเหมาหมดตู้หรือเปล่า ถ้าเหมาหมดตู้เนี่ยมันจะเสียกี่เพชรนะครับมาแต่ก็มาสุ่มกันเลย มาครั้งแรก9เพชรยังไงครับ จะได้อะไรครั้งนี้ โอ้โหคิดว่าเคียวออกนะเมื่อกี้ skin แพนด้ามานะครับผมก็มีแล้วนะอ่ะ แล้วก็กดต่อไปเลยนะครับผม29เพชรนะมามันจะได้อะไรเอ่ยครั้งนี้ มาตาม step นะครับอ่ะเปิดไปแล้วโอเคมา ครั้งที่3 69เพชรนะครับ หุ้ย โอ้โหคิดว่าได้รถสปอร์ตแล้วเมื่อกี้ได้แอร์บอร์ดมานะโอ้โหทำร้ายผมเกินมาไม่เป็นไรนะครับยังไงมันก็หมดตู้อยู่แล้วนะมาจะได้อะไรครั้งนี้ เฮ้ยโอ้โหคิดว่ารถสปอร์ตออกอีกแล้วเมื่อกี้นะโอ้โหหลอนอะไรเนี่ย ก็เหลือ4อย่างสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่5นะครับผมครั้งที่5ก็199นะครับ199เพชรนะ โอเค ได้หัวนี้มา ผมก็มีแล้วอีกเช่นเคยนะครับ ก็ได้กล่องซ้ำมาทั้งหมดเลยนะ <laughs> โอ้กระเป๋านะครับกระเป๋านี้ก็มีแล้วนะ ก็มีหมดแล้วนะครับอ่ะก็เหลือของรางวัลใหญ่กับของรางวัลรองแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่า อะไรมันจะออกก่อนกันนะครับ ระหว่างรถสปอร์ตกับเคียวนะมาแต่ก็มาลุ้นกันเลยนะครับ มาครั้งนี้399หน้าไหนว่าแล้วรถสปอร์ตออกก่อนนะครับ ได้รถสปอร์ตมาก่อนนะ ก็โอเคนะครับผมได้มาแล้วนะ Booyah Day 2021 นั่นเองนะครับ
Okay.
แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น skin เคียวตัวนี้นั่นเองนะครับครั้งสุดท้ายก็599เพชรนะครับมาแล้วก็กดสุ่มไปเลยนะฮะ นี่ก็จะได้มาแล้วนะครับเคียวเฟรมบอลนะฮะก็จะเป็น skin เคียวแบบ หล่อเท่เลยนะตัวนี้ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปเพชรให้เพื่อนๆก่อนนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยผมเสียไปเท่าไหร่นะฮะ ก็โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้สรุปเพชรมาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดผมก็เสียเพชรไป 1,702 เพชร 1,702 เพชรพอดีเป๊ะเลยนะครับ ถ้าเหมาหมดตู้เลยก็ 1,702 เพชรนะครับถ้าถามผมว่าแพงไหมก็ ผมมองว่าไม่แพงเท่าไหร่นะก็เพราะว่ามันมีของรางวัลใหญ่2อย่างนะครับผมแล้วก็เป็นของใหม่ด้วยนะครับก็ ไม่รู้นะสำหรับผมก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับก็เกือบๆ500 บาทนะแต่ก็ไม่ถึง500 บาทนะครับ แล้วก็มาดูอย่างแรกกันเลยนะครับที่ผมได้มานะก็จะเป็น skin รถสปอร์ตตัวนี้นั่นเองนะครับผม Booyah Day 2021 นะครับเดี๋ยวก็มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับก็จะเป็นรถสปอร์ต เปลี่ยนโมเดลด้วยนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่ารถสปอร์ตแบบเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่มันจะเป็นคันเล็กๆนะส่วนอันนี้แบบมันจะเป็นแบบ มันจะมีแบบไอ้อะไรข้างหลังเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ เขาเรียกว่าไม่รู้ผมขอไม่เรียกก็แล้วกันนะฮะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันแต่เอาเป็นว่ามันเป็นรถเป็น skin รถที่เปลี่ยนโมเดลด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเทียบกับของแมคลาเรนนะก็ มันก็ไม่เหมือนกันนะครับผมก็คนละเรื่องกันเลย ก็จะเป็น skin คาตานะตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ ก็จะเป็น skin คาตานะตัวนี้นะก็จะเป็นคาตานะกรอบทองด้วยนะครับ ก็สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวก็มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับก็จะเป็นคาตานะ สีดำนะก็จะเป็นปลอกดาบก็จะเป็นสีทองนะครับสีดำทองนะสีดำเป็นหลักนะครับผมแล้วก็มี ตัดสีทองนะครับผมมีสีทองตัดนะก็เป็นถือว่าเป็นสีที่แบบเข้ากันมากเลยนะครับสีดำกับสีทองนะเป็นอะไรที่แบบโคตรจะเข้ากันเลยนะครับ ส่วนตัวดาบนะก็จะเป็น ตรงด้ามจับมันนะครับมันก็จะเป็นเป็นคล้ายๆผีเสื้ออะไรสักอย่างนี่แหละนะแต่มันก็ไม่ใช่นะครับผมก็เอามาเปรียบเทียบเฉยๆนะมันไม่ได้เป็นผีเสื้อหรอก แล้วก็ส่วนตัวดาบนะครับผมมันจะมีไฟติดอยู่ที่ดาบตลอดเวลาเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะมันจะมีไฟแบบสีส้มนะติดอยู่ตลอดเวลานะครับตรงที่ดาบนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคาตานะนะ ก็เติมครบ499เพชรนะครับก็จะรับได้เลยแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็น skin เคียวตัวนี้นั่นเองนะครับเฟรมบอล ซึ่งจะเป็น skin เคียวกรอบทองด้วยนะครับ บูย่า2021 ซึ่งสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับ skin เคียวตัวนี้นะแต่ก็มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ skin เคียวนะ ก็จะเป็นเคียวด้ามจับจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ส่วนไอ้นี่มันไอ้เคียวมันนะครับ ตรงข้างหน้านะก็จะเป็นแบบเป็นไฟนะครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์ไฟแบบสีส้มเอ้ยเป็นเอฟเฟกต์ไฟแบบนั่นแหละสีส้มสีทองนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟติดไฟลุกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ตรงหัวมันนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าถามผมว่าระหว่างเคียวม่วงอันนี้ ระหว่างเคียวม่วงอันเก่ากับเคียวบูย่าอันนี้ อันไหนสวยกว่า สำหรับผมนะ ผมมองว่าเคียวม่วงเท่กว่านะผมชอบเคียวม่วงมากกว่านะครับ ซึ่งมันก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะครับ มันก็ชอบไม่เหมือนกันนะ บางคนเขาก็ชอบเคียวบูย่ามากกว่านะแต่สำหรับผมก็เคียวม่วงเท่กว่า ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเคียวนะ ก็นี่นะครับผมเคียวนะ เมื่อเวลาถือหน้าล็อบบี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงวงแหวนข้างล่างมันไม่เกี่ยวนะ มันก็เป็นเอฟเฟกต์ของชุดบูย่าระดับตำนานนั่นเองนะครับ ที่ผมใส่ลายหน้ามันมานะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อถือหน้าล็อบบี้นะ skin เคียว นี่ก็โคตรจะเท่เลยนะครับเคียว skin นี้นะ แล้วก็อย่างที่สองนะครับผมนี่ก็จะเป็น skin คาตานะตัวนี้นะครับเมื่อเวลาถือหน้าล็อบบี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับคาตานะตัวนี้นะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับผมผมมองว่าคาตานะตัวนี้แบบเป็นคาตานะที่แบบทำออกมาได้ดีแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะสีดำสีทองนะครับผมเป็นอะไรที่มันโคตรจะเข้ากันเลยนะครับ ก็เติมครบ 499 เพชรนะครับ ก็รับได้เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ